ขึ้นในสมัยสมเด็จพระนเรศวรนะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยถือว่าพระชัยเนี่ยคือพระแห่งชัยชนะ ว่าท่านจะเป็นพระที่อยู่ หลังช้างในการออกศึกแล้วก็สมัยก่อนที่ท่านประทับอยู่ที่ พิมายเป็นเมืองพิมายนะสมัยก่อนท่านก็จะออกรบทุกครั้งแล้วก็ชนะทุกครั้งเลยครับก็เป็นที่มาที่ไปของพระชัยเมืองนครราชสีมาสมัยหกร้อยถึงเจ็ดร้อยปีสมัยพระนเรศวรนะครับแล้วต่อมาเนี่ยเราก็ไม่เคยได้ยินคำว่าพระชัยอีกเลย หายจาก โคราชไปนานมากครับ ก็อยู่มาวันดีคืนดีก็ประมาณ เจ็ดแปด ปีที่แล้วเนี่ย ท่าน ผู้ว่าธงชัยนะครับท่านรองวินัยแล้วก็กำนันเบ้าท่านสุวัฒน์เนี่ยฮะทุกท่านก็ได้ดูฟังโทรทัศน์อยู่เขาก็พูดถึงพระเก้าองค์ ซึ่งเป็นพระ วังหน้าของพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติซึ่งเขา เรียกว่าพระปฏิมา แห่งแผ่นดินซึ่งมีเก้าองค์ฮะคุณค่าแก่การสักการะในช่วงเทศกาลปีใหม่และสงกรานต์นะครับท่านเขาจะเปิดพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติก็จะเปิดแค่ช่วงนั้นเท่านั้นเองเขาก็อ่านมาว่าองค์ที่หนึ่งคือพระพุทธสิหิงค์องค์ที่สองพระแก้วน้อย องค์ที่สามถึงองค์ที่แปดเนี่ยผมจำไม่ได้นะครับเพราะชื่อชื่อท่านจะจะแต่องค์ที่เก้าเนี่ยเขาพูดถึงพระชัยเมืองนครราชสีมา พอพูดเท่านั้นแหละครับทุกคนที่อยู่โคราชพอได้ยินนะฮะไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ว่าท่านสุวัฒน์ลิปตาพลบหรือกำนันเบ้าก็ต่างไปค้นคว้ากันว่าทำไมชื่อพระชัยเมืองนครศรีมาเนี่ย มาจากไหนทำไมชื่อเมืองนครศรีมาก็เลยไปศึกษาประวัติดูก็เห็นประวัติเหมือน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 ที่ผมได้เรียนครั้งแรกครับว่าท่านก่อสร้างท่านสร้างขึ้นมาสมัยพระนเรศวรแล้วก็เป็นพระชัยหลังช้างจริงๆก็เลยอยากจะอัญเชิญท่านกลับมาที่โคราชนะครับพอไป รวมตัวกันก็ไปขอที่กรมศิลปากรแต่ว่าทางกรมศิลปากรนะฮะก็บอกว่าไม่ได้ละเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยพระชัยเมืองนครศรีมาเนี่ยเป็นพระปฏิมาแห่งแผ่นดินไปแล้วนะครับซึ่งเป็นเก้าองค์ที่จะต้องประดิษฐานอยู่ที่วังหน้าของกรมศิลปากรนะครับก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าเราก็อยากจะสร้างแต่ว่าเขาก็บอกว่าถ้าจะสร้างเนี่ย ต้องสร้างองค์เล็กหรือองค์ใหญ่กว่าเท่านั้นองค์จริงต้องมีองค์เดียวในประเทศไทยพระชัยต้องมีองค์เดียวในประเทศไทยเท่านั้นนะฮะก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าเราต้องมาสร้างพระชัยเพื่อที่จะประดิษฐานทุกอำเภอสามสิบสองอำเภอครับนั่นแหละครับเป็นที่มาที่ไป ครับ
แล้วประสบการณ์ที่ตอนอัญเชิญลองเล่าให้ฟังหน่อยครับ
อ๋อช่วงช่วงนั้นที่ผมว่าทุกคนน่าจะเห็นช่วง พี่น้องชาวโคราชที่อยู่ตอนรับท่านมาจะเห็นเหมือนเหมือนผมนะฮะที่ปากช่องเนี่ยช่วงนั้นฝนตกเยอะมากเลยครับพอท่านเสด็จกลับมาพอพอพอท่านกลับมาเท่านั้นแหละครับพอมาถึงปากช่องเนี่ยฝนหยุดหมดเลย ฝนหยุดหมดพระอาทิตย์ทรงกฎ ตอนแรกก็คนปากช่องก็นึกว่าเป็นที่เดียวพอมาสีคิ้วก็เป็นเหมือนกันฮะปาฏิหาริย์เหมือนนั้นเหมือนท่านผมว่าพระชัย พอมาถึงขามทะเลสอก็เป็นนะฮะฝนก็หยุด พอเข้าเมืองท่านก็ฝนหยุดแล้วก็มีพระอาทิตย์ทรงกลดทุกที่เลย เหมือนกับท่านผมว่าท่านอาจจะดีใจที่ท่านจะมาได้มีโอกาสกลับมาดูแลลูกหลานมาดูแลพี่น้องประชาชนชาวโคราชนะครับก็เลยเป็นที่มาที่ไปครับที่ท่านสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภเนี่ย ได้นำรูปพระชัยเมืองนครศรีมาเนี่ยมาไว้ในปฏิทินแล้วก็มอบให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอเมืองชาวอำเภอสูงเนินชาวอำเภอขามทะเลสอทุกๆหลังคาเรือนเลยเพราะเราท่านสุวัสดิ์เชื่อมั่นว่าพระชัยเนี่ยเป็นพระแห่งชัยชนะ แล้วพี่น้องประชาชนก็มีวิกฤตนะฮะทั้งสามปีหกสอง หกสาม หกสี่มีทั้งวิกฤตโควิดวิกฤตเศรษฐกิจแล้วก็ภัยพิบัติต่างๆท่านก็คิดว่า พระชัยเนี่ยจะมาเป็นขวัญมาเป็นกำลังใจแล้วก็จะให้พี่น้องประชาชนต่อสู้แล้วก็มีชัยชนะในปีหกสิบห้าต่อไปครับ